สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้บักนัดฟิลิปปินส์จ้ะทุกคนจ้ะบักนัดฟิลิปปินส์ หน่วยนี้ก็ประมาณ120 บาทเนาะค่ะเนาะมาซิมกันเบิ่งค่ะว่า แม่จังพาปากปอกซิม มันต้องดีเลยจ้ะทุกคนมันจะเป็นยังไงเนาะแกะเสื้อมันออกก่อน ปอกดูสิปอกเป็นไหมเนี่ย ปอกยังไงค่ะทุกคนจ้ะแม่จังสิปอกสิแล้วค่ะแม่จังจะตัดตูดมันก่อน นี่จ้ะ นะ แม่จังก็สีจังสีเลยค่ะ จับจุกมันไว้ฐานจับตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะจะเปรี้ยวไหม เห็นฟิลิปปินส์หลายๆนะคะบักนัด เห็นบักนัดไทยเลยค่ะ บ่ฟิลิปปินส์กะทั้งไหนหึ ไอ้ต้นน้ำเหมือนเวียดนามเหมือนกันเลยทุกคน นี่จ้ะ ได้แล้วเนาะเห็นไหม จังไงค่ะบัดนี้ หั่นไปนี่บ่ค่ะทุกคน หอมอยู่นะ เห็นมันยังสดอยู่ไหมค่ะปกติมันบางที่มันขายจนเน่านะจ๊ะเพราะว่าเขาส่งมาแพงเนาะ เขาต้องขายจนเน่าจนบ่ได้นะคะ นี่จ้ะแม่จังก็จะ แม่จังว่าตัดออกหลายเพราะว่าแม่จังจะมาเฮ็ดตาออกอีกนะคะทุกคน มันก็สิบ่เหลือหยังหันตัดออกนะจ๊ะ นะคะก็จะหั่นเนาะ บอกว่าเป็นนะคะตามภาษาเนาะ บ่แม่นมืออาชีพนะคะเนาะ มีดเท่าเขาบ่ล่ะฮะ หอมค่ะหอมหอม เป็นตะเปรี้ยว <laughs> รสชาติเป็นตะบ่เปรี้ยวจี๊ดบ่นี่ หน่อยหนึ่งร้อย ก็สิบ่110 บาทมาจ้ะนะ5-6 แพ็คเนาะ นี่จ้ะ หอม นี่ซื้อมาจากห้างญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะทุกคน บางทีมันก็ขายอยู่ในร้านจีนเนาะ แต่ต้องเบิ่งดีๆถ้าเขาห่อไว้เนี่ยค่ะแม่จังบ่อยากซื้อเลย มันเน่าค่ะทุกคนจ้ะซื้อมาแพงสิช้ำเกินไปช้ำจนเน่าเห็นไหมคะ เนาะ นี่อันนี้ไข่แน่แต่เริ่มเหี่ยวแล้วเด้อค่ะเริ่มเหี่ยวแต่ยังบ่เน่าเถอะค่ะ มาเฮาบ่ได้จับเฮาบ่ได้เอา หนวดมันอิหยังก่อนนี่ค่ะเนี่ยหนวดมันออกเนี่ยค่ะปลายมันออกก็ได้จับง่ายๆเนาะ ได้แล้วค่ะ มันจะเป็นจะซ้ำบ่ค่ะ จะฉ่ำไหมคะ ถ้าเขาปอกขายแพงขนาดนี้ค่ะทุกคนจ้ะ เปียงเดียวก็สิ ได้เป็นลูก <laughs> เพราะว่าเขาอาจจะขายบ่หมดนะเพื่อนกำไรเป็นครึ่งต่อครึ่งจากลูกละ500เยนนะสิเขาก็จะได้ ขายเป็นลูกละเส้งเส้งกวางสินะคะ มันบ่ได้ขายถือคืออยู่บ้านเฮาเด้อค่ะทุกคนจ้ะทุกอย่าง20 บาททั้งนี้ไม่ใช่เนาะ ยิ่งของที่เขาปอกขายนะคะยิ่งขายแพงเพราะว่าเขาเผื่อไว้เพื่อขายบ่หมดเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะก็จะได้แล้วเนาะ สวยงามแล้วนะคะทุกคนนี่ จังกะล้างจักหน่อยก่อนนะ เดี๋ยวล้างเขียงจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ สวยงามแล้วค่ะ นี่แล้วแม่จังจะปอกเลยเนาะทุกคนจะบ่เป็นจะปอกจะหั่นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะเพื่อความสวยงาม ตัดนี่มันออกก่อน ตัดอะไรนะ หนวดมันบ่ยังเขาเอิ้นนะนี่จ้ะตัดนี้มันออกค่ะ จุ๊บนี่ค่ะ จะได้ น่ากินนะวับมันก็จะ เสียงรถพยาบาลนะคะเด้อทุกคนจ้ะ รถพยาบาลเยอะมากที่นี่ นี่จ้ะ ใจกลางเอาจักหน่อยนะคะมันจะแข็งเกินไปเนาะ นี่จ้ะเห็นไหม แข็งเกินไปมีประโยชน์อยู่แต่ว่ามันแข็ง <laughs> กินบ่ได้นะคะน้องคน นี่จ้ะ
ねこれ。
อะไรล่ะลูก แม่เป็นอะไรล่ะ
なんかで。
หนูไม่ล้างมือหรือเปล่าคะ
ゴミ。
เมกุสดีแน่ ก็มีอยู่ไม่ใช่หรอ
タイアップル。
ไพแอปเปิลจ้าไพแอปเปิล บักนัดนะคะนะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรนะไพแอปเปิล เดี๋ยวแม่ทำให้ชิมหน่อยถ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 อยเสร็จแล้วค่ะทุกคน แม่เอาจานมาใส่กันค่ะ จ้ะ
もう獅子ダメだ。
เอาโดชันเนาะ
もうやめて。
นี่จ้ะ เรียงแบบนี้จะได้เห็นความสวยงามนะคะทุกคน นี่ค่ะ จุ๊บ เดี๋ยวจะชิมบางว่าน้ำลายไหลแล้ว <laughs> มันหอม จะได้เฮ็ดเกลือบ่หันไหมค่ะนะจ๊ะมาชิมดูกันเนาะ ชิมดูกันนะแม่จังล้างมือก่อนค่ะ ซ่อมก่อนค่ะทุกคนจ้ะแต่ลูกเอาก็หนูกินหมดแล้วนี่ เอาวางไว้นู่น นี่จ้ะ ชิมดูค่ะ ออกเปรี้ยวเลยค่ะ ออกเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานอยู่ค่ะอร่อยอยู่ นี่ค่ะ ไม่เปรี้ยวนำไหม บักนัดฟิลิปปินส์จ้า อร่อยค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ สับปะรดมาให้ชิมดูเฉยๆค่ะ สับปะรดฟิลิปปินส์นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวก่อนจ้า